หลายคนถามว่าแบบเฮ้ยมีช่องรองรับ Bluetooth ไหมตัวนี้บอกเลยว่ามีแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผมตัวนี้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคที่เพิ่งมาใหม่เมื่อประมาณสัก 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นหมวกสไตล์ Open Face นะครับหมวกตัวนี้เคยมีจำหน่ายแล้วแต่ว่าตอนนี้เขามีโมเดลใหม่มานะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวครับการสวมใส่ฟังก์ชันต่างๆนะครับผมแล้วก็ลวดลายนะครับผมให้ดูหมวกนั้นเป็นหมวกอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับในมือของผมนะครับกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับโลโก้อย่างนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก GAS Helmet นะครับหมวก Gas คุณภาพดีใบดีใบเดิมนะครับตัวนี้เป็นโมเดลตัว GAS JET2 นะครับก็คือมีเลข 2 ขึ้นมานะครับผมก็คือตัว GAS Jet ตัวเดิมนี่แหละครับแต่ว่ารุ่นใหม่มีการพัฒนาอะไรต่างๆนานานะครับเข้ามานะครับตอนนี้ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับราคาเดิมครับ 2,500 บาทนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีลายมาทั้งหมด 2 ลายแต่ว่ามีทั้งหมด 5 สีนะครับผมก็มีลายอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมก็ลายที่ 1 ชื่อลายว่าฟูตองนะครับฟูตองก็จะมีสี แดงเทานะครับแล้วก็สีดำเหลืองแล้วก็สีขาวเทานะครับผมฟูตองตรงนี้แล้วก็ลายขายดีของเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว tricolor ตอนนี้ชื่อลายว่า Move นะครับตัว Move ก็จะมี 2 สีก็คือมีสี tricolor นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสีดำเทานะครับผมทั้งหมดเป็นสีเงาทั้งหมดนะครับ 2,500 บาทนะครับผมแล้วก็วันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนะครับก็คือลาย Move Tricolor นะครับผมก็เป็นสีโทนขาวนะครับแล้วก็สว่าง แล้วก็มีน้ำเงินแล้วก็มีแดงนิดหน่อยนะครับก็คือเป็นลาย signature ของทาง GAS Helmet อยู่แล้วด้วยนะครับผมในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็คือมีตัวหมวกแล้วก็ถุงผ้านะครับผม นี่นะครับผมลายสวยงามแนวกันดั้มเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมลองหมุนหมวกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับตัวหมวกนะครับตัวใบนี้ก็คือจากเดิมเนี่ยจะเป็นขาวน้ำเงินแดงนะครับตัวนี้จะลดสีแดงลงนะครับออกแนวขาวน้ำเงินแล้วก็แดงก็จะมีบ้างแซมนิดหน่อยให้ดูมีความเป็น tricolor เหมือนเดิมนะครับผมหมวกนะครับคุณสมบัติที่เด่นเลยตั้งแต่ที่จับมาครั้งแรกก็คือตัวหมวกมีน้ำหนักเบานะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 1,230 กรัมเท่านั้นเองนะครับผมตัวหมวกก็คือมี shell เดียวนะครับสามารถเปลี่ยนไซส์ได้ตั้งแต่ S ถึง XL นะครับผม S M L XL ก็คือเป็นตัวเปลี่ยนนมหมวกเราอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ทำให้หมวกมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบานะครับสามารถใส่ใน U-Box พวกหมวกพวกรถที่เป็นสกูตเตอร์ได้ เกือบหมดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มีแว่นกันแดดข้างในนะครับผม แว่นกันแดดข้างใน เอาขึ้นเอาลงง่ายนะครับผมมันจะมีตรงนี้สวิตช์เอาขึ้นเอาลงนะครับตัวที่มันฝืดนิดนึงเพราะว่ามันต้องการให้หมวกให้แว่นเนี่ยมันไม่ร่วงลงมาขณะขับขี่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมช่องลมมีทั้งหมด3ช่องนะครับก็คือข้างบน1นะครับ บน2เปิดปิดอย่างนี้ เหมือนดักลมอะครับนี่ แล้วก็มีช่องลมด้านหลังนี้ เปิดปิดนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ให้ลมเข้าออกนะครับแล้วก็ไปออกด้านหลังตรงนี้นะครับมีช่องลมด้านหลัง1ช่องนะครับก็คือความร้อนความชื้นเนี่ยที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็จะเหมือนลักษณะเหมือนบ้านนะมีหน้าต่างแล้วก็เอาความร้อนความชื้นออกด้านหลังนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากตัวเดิมที่ตัวนี้ ชื่อว่า GAS JET2 ก็คือตัว นวมข้างในแล้วก็เรื่องของการเว้าหูนะครับหลังจากเดิมที่เราขายไปเนี่ยตัว GAS Jet เนี่ยก็คือหลายคนถามว่าแบบเฮ้ยมีช่องรองรับ Bluetooth ไหมตัวนี้บอกเลยว่ามีแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผมตัวนี้ เห็นไหมมันจะมีช่อง Bluetooth อยู่ข้างใน ตรงนี้เห็นไหมสามารถติดตั้งได้ช่องค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ลึกนะครับหนาประมาณเกือบ8มิลเกือบถึง8มิลถึงตัว1เซนเลยทีเดียวก็ค่อนข้างลึกทีเดียวนะครับผมแล้วก็นวมภายในตัวนี้เป็นนวมแบบใหม่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดู ตอนนี้ผมก็ได้นวมที่บอกว่านวมตัว GAS Jet เนี่ยเป็นนวมแบบใหม่นะครับเป็นผ้าแบบนี้เลยเป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะ ผ้าแนว ลวงลายรังผึ้งนะครับมีความนุ่มนะครับเมื่อกี้ผมลองสวมใส่ไปเบื้องต้นแล้วก็คือมีความนุ่มกระชับนะครับตอดแก้มมาได้2แก้มนะครับผมแล้วก็มีนวมคอตรงนี้ แล้วคุณดูมีความสวยงามนะอันนี้เมื่อกี้ถอดนวมคอมาแล้ว ประมาณนี้ มีทั้งหมดอันนี้3ชิ้นแล้ว แล้วก็มีนวมหัวนะครับตัวนี้ เสริมความโปร่งมากขึ้นจากเดิมเนี่ยมันจะดูเต็มๆนะตอนนี้พอนวมหัวเนี่ย มันจะทำให้ดูโปร่งมากขึ้นนะครับจะเห็นกระดุมตรงนี้ตอนแรกผมก็กังวลว่ามันจะมากดลงหัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่ทางโรงงานนะครับเขาก็บอกมาว่า ตัวนี้ทำมาแบบใหม่ทำให้สวมใส่สบายขึ้นตอนแรกเขาไม่เชื่อแต่ลองสวมใส่ไปแล้วก็คือตัวนวมเนี่ยมันมีความใส่สบายจริงๆนะครับผมแล้วก็มาดู EPS โฟมด้านในนะครับตัวนี้ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับผมมีช่องลมต่างๆเนี่ย วิ่งเข้ามานะครับจากช่องลมด้านบนเนี่ยมันจะเห็นไหมมันจะมีรูๆตามร่องตรงนี้ทั้งหมดเลย มันก็จะวิ่งตามรูนะครับลมที่เข้ามาตามช่องลมด้านบนเนี่ยมันจะเข้ามาตามรูใช่ไหมครับแล้วมันก็จะวิ่งไปออกด้านหลังนะครับก็คือตรงด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็จะทำให้หมวกเนี่ยระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับจริงๆหมวกใบนี้เป็นหมวกที่เป็นแนว Open Face อยู่แล้วนะครับผมก็จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัว EPS Foam นะครับตัวนี้เป็นตัวโฟมที่ซับแรงกระแทกนะครับตัวนี้มีทาสีดำเพื่อความพรีเมียมนะครับตัวนี้ก็คือหมวกดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง สวมใส่กันดูตะกี้ที่ผมให้ดูช่องลมนะครับนี่ตรงนี้ช่องลมนะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมช่องลม ก็สามารถเอาพวก Bluetooth หลุมค่อนข้างลึกนะครับสามารถติดตั้ง Bluetooth แล้วก็ ใส่ลำโพงเข้าไปได้โดยที่ว่ามันลงไปไม่ดันขึ้นมาที่หูอันนี้เป็นอะไรเป็นฟังก์ชันที่ทางผู้ลูกค้านะครับ request มาค่อนข้างเยอะทีเดียวเดี๋ยวผมลองใส่นวมกลับเข้าไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันนะ โอเคครับหลังจากที่ได้ดูนวมนะครับแล้วก็ช่องลมต่างๆภายในแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้มันจะมีตรงนี้ครับนิดนึงเนี่ยเหมือนเพิ่มขึ้นมาหลายคนสงสัยเพราะว่าในกล่องมันจะมีคล้ายๆกับฝาอย่างนี้มา เอาไว้ทำอะไรนะครับอันนี้ไว้กรณีที่คุณไม่อยากใส่ชิลนะครับคือจะเอาชิลออกไปเลยนะครับแต่ถ้าเอาชิลออกไปแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือน เป็นรูนะครับเขาก็เลยมีฝาตัวนี้มาให้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบที่มันแบบ เป็นกิมมิคแล้วกันมันก็จะเป็นฝาประมาณนี้ ปิดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เอาชิลออกเลยนะครับก็เป็นหมวกสไตล์แบบเหมือน แนว Open Face ก็เรียกอะไร เหมือนจะแนวคลาสสิกก็คลาสสิกนะครับ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากทำแต่ว่าก็มีไว้ให้ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็วิธีการก็คือสามารถดันนะครับตรงนี้มันจะเขียนว่าล็อกนะครับก็คือดันกลับนะครับแล้วก็ดึงออกเลยนะครับแล้วก็เราถอดตรงนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนชิลนะครับตัวนี้จริงๆมีแว่นนะครับแต่เราสามารถซื้อชิลที่เป็นชิล เขาเรียกอะไร ชิลที่เป็นตัว ไอ้นี้ได้ครับเป็นชิลประหลอดได้นะครับราคา650 บาทนะครับเดี๋ยวผมลองเอาใส่ชิลให้ดูแล้วกันเดี๋ยวนี้เราลองใส่ตัวที่เป็นฝาก่อนแล้วกันนะครับว่า มันมีหน้าที่ไว้ทำอะไรเงี้ยนะครับ โอเค พอถอดชิลเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับก็เหมือนลักษณะเหมือนการใส่หมวกประมาณนี้แหละแล้วก็ลองเอาฝาเนี่ยครับที่ตะกี้ได้มานะครับใส่เข้าไป มันจะเป็นพอดีอย่างนี้เลยเราก็ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับดันขึ้นแล้วก็ดึงออก นะครับผมแล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปแทน นะครับ ฮึบ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิม อย่างนี้มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้เดี๋ยวผมลองทำอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ยากครับ มันจะมีแง่งเหมือนแง่งตรงนี้อยู่นิดนึงอ่ะเราก็ทำแง่งนะครับยัดเข้าไป ตรงช่วงนี้ เดี๋ยวไม่เห็นใช่ไหม มันจะพอดีอะครับที่ผมให้ดูมันจะเป็นแง่งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้พอดีตรงช่วงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองวางลงไปปุ๊บ มันก็จะพอดีกับฝาเลยเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาฝาเดิมเนี่ยไอตัวเลื่อนเดิมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ดึงดันลง ล็อกนะครับหมวกก็จะได้ทรงประมาณนี้แบบไม่มีชิลก็แปลกดีนะครับเอาไว้แบบเหมือนคล้ายๆเหมือนครูฝึกในสนามนะครับแล้วก็สามารถใส่แว่นได้นะครับสำหรับคนที่แบบรำคาญตัววงตัวแว่นอย่างเงี้ยอยากได้ประมาณนี้ก็เท่ดีเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูแล้วกันว่ามันประมาณไหนแต่จริงๆถ้าขี่ไปโต้ลมเขาเรียกอะไรขี่ไปทำงานมีชิลก็ดีครับเหมือนตัดลมนะครับ feeling ของการใส่หมวกใบนี้ผมบอกเลยว่าดีกว่าตัว GAS Jet รุ่นแรก พอสมควรเลยเบื้องต้นคือน้ำหนักเบานะครับผมแล้วก็ touching ต่างๆเนี่ยข้างบนดูโล่งขึ้นนะครับแล้วนวมตรงนี้ก็คือรับช่วงกรามพอดีนะครับตรงช่วงหูก็คือเว้าหูพอดีไม่ทับหูนะอันนี้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวแล้วก็พอเอาชิวไอ้ตัวนี้ออกไปนะครับแล้วใส่แนวเนี้ย ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่รู้สึกเบาดีนะครับตัวนี้หมวกเบามากเลยนะครับแล้วก็มีแว่นกันแดดข้างในนี้ตัวนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมลองทำอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่มีชิวประหลอดนะครับที่ซื้อเพิ่มได้นะครับตัวชิวประหลอดเนี้ยก็เท่ถ้าใครสำหรับคนที่ต้องการความเท่ไม่ชอบแว่นกันแดดข้างในเงี้ยอยากให้หมวกมันเป็นแบบชิวกันแดดไปทั้งอันเลยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับผมเป็นชิว ประหลอด rainbow นะครับอยู่ที่ราคา650 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถซื้อตัวสปอยเลอร์ด้านหลังได้ตะกี้เหมือนตัวที่แล้วเลยครับก็มีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นหมวกแนวแบบ X-Lite นะครับผม มันประมาณไหนนะประมาณนี้ หมวกก็จะดูมีเหมือนแบบ เฟี้ยวเฟี้ยวนิดนึงอ่ะเหมือน ตามสไตล์หมวกที่นี่ละกันนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวชิลประหลอดให้ดูดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเราก็ถอดชิลถอดไอ้ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ถอดฝามาเหมือนเดิม จะมี2สีนะครับก็คือมีสีรุ้งนะครับผมแล้วก็มีสีทองนะ แต่สีรุ้งนี่ก็คือประมาณนี้สีมันจะออกจริงๆถ้ามันมีไฟสตูครับจริงๆแล้วตัวสีหมวกเนี่ยมันจะเป็นสีรุ้งนะครับผม สีออกม่วงๆนิดนึงนะ วิธีการใส่มันก็มีร่องของมันครับสามารถเอาเดือยเนี่ยใส่เข้าไปในร่องของมันได้เลยนะครับผม แล้วเสร็จแล้วก็ปิดลงมา ใส่แหวนลงไปก่อนนะครับ มันก็จะมีแหวนตัวนี้ แล้วก็จะมีร่องนี้ครับใส่แหวนลงไป ให้พอดีแล้วก็เอาเดือยตัวนี้ใส่ล็อกลงไปอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับใส่ล็อกลงไป โอเค แล้วก็หมุนบิดนะครับผม close มันจะมีเขียนอยู่แล้วว่าอันไหนเป็น close อันไหนเป็น open นะครับผม สีมันจะออกประมาณนี้เห็นไหม สวย นะครับ Close โอเคเป็นประมาณนี้ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวผมลองใส่นี่ให้ดูนะครับก็คือตัวหมวกเนี่ย 2,500 บาทนะครับแต่มันมีแว่นข้างในอยู่แล้วสามารถเอาขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับแต่ถ้าใครอยากเท่อยากสปอร์ตนิดนึงก็ใช้ตัวชิลประหลอดตัวนี้นะครับราคา650 บาทนะครับผม ซื้อเพิ่มได้นะครับแล้วก็สามารถซื้อตัวสปอยเลอร์แต่งได้ด้านหลังนะครับผมอันนี้สปอยเลอร์แต่งอันนี้ นะครับติดลงไป ผมมันจะประมาณไหนเนี่ย ประมาณนี้ ตัวชิลประหลอดเนี่ยนะครับก็มีความใสเห็นไหมถ้าส่องแดดก็คือใสนะครับกันแดดได้แล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผม มีความเท่นะครับ ได้เลยทีเดียวนะครับผม ใส่สบายมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ แล้วก็ตัวนี้เว้าหู Bluetooth เรียบร้อยนะครับถ้าใครมีก็สามารถติดตั้ง Bluetooth ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมดูตัวนี้นิดหนึ่งก็ตัวนี้ไม่ได้มีตัวเลื่อนวงเลื่อนแว่นนะครับสามารถหนีบเข้ากับตรงนี้หรือแปะก็ได้เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ ใช้ไมค์นะครับติดตั้งตัวลำโพงต่างๆเนี่ยออกมานะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองมากๆเลยนะครับสำหรับหมวก GAS Jet ใบนี้นะครับ GAS JET2 นะครับตัวนี้ลาย Move Tricolor นะครับถ้าใครสนใจนะครับน้ำหนักเบา 1,230 กรัมบวกลบนะครับก็ในมือผมก็โล2เองนะครับเบามากนะครับแล้วก็น้ำหนักขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็สามารถใส่ใน U-Box อะไร U-Box ต่างๆได้เลยนะครับผมนวมภายในตัวนี้ตัวใหม่นะครับนิ่มนิ่มมากนะครับอาจจะดูแล้วแบบเอ้ยไม่นิ่มแบบไม่น่าเชื่อนะครับดูแล้วแต่ลองใส่ไปปุ๊บ ผมรับประกันเลยครับว่ามันนิ่มมากจริงๆนะครับใส่สบายกว่าตัวเก่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาที่ร้าน Bkkspeed นะครับทุกสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหม่งจ๋ายปิ่นเกล้าบางนาแล้วก็พระราม6นะครับผมมีให้เลือก5ลายนะครับผมเข้ามาดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ทั้งหมดให้ดูอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับผมก็ฝากหมวก GAS JET2 ใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมราคาเพียง 2,500 บาทนะครับตัวนี้ได้มาตรฐาน ECE นะครับแล้วก็มอกบ้านเรานะครับเรื่องของ safety ความปลอดภัยตัวนี้ EPS แน่นจัดเต็มนะครับไม่หลอกแน่นอนนะครับก็คือใส่แล้วปลอดภัยแน่นอนนะครับผมถ้าใครสนใจก็ยังไงฝากตัว GAS JET2 ตัวนี้ตัวใหม่ด้วยละกันนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของ Bkkspeed ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ